มาเอาตะกรุดแล้ว ท่านอาจารย์ปานก็พูดขึ้นว่าคุณทำเสร็จหรือยังล่ะก็เอาไปให้เขาสิท่านอาจารย์จรูนจึงตอบพระอาจารย์ปานไปว่าจะให้เขาไปได้อย่างไรท่านอาจารย์ยังไม่เสกเลยขอรับ หลังจากนั้นท่านพระอาจารย์ปานก็ได้ใช้ให้ไปหยิบตะกรุดนั้นมาจากนั้นท่านก็นำมาถือไว้แล้วภาวนาพระคาถานะโมพรูพรูพรูแล้วส่งให้ทันทีหลังจากส่งตะกรุดให้แล้วพ่อท่านปานท่านก็นอนคลุมจีวรตามเดิมผู้ใหญ่เหวียนเมื่อเห็นการปลุกเสกตะกรุดของท่านพระอาจารย์ปานแล้วก็ขาดความเชื่อมั่นคิดในใจว่าเสกแค่นี้จะขลังได้อย่างไรจึงได้เรียกอาจารย์จรูนมาแล้วบอกว่าน้องหลวงอาจารย์ท่านทำให้เขาออกเสียชื่อเสียแล้วดูตะกรุดนี่สิอะไรก็ไม่รู้ท่องนะโมยังไม่จบท่องคำเดียวแล้วยื่นให้ก็ขาดความเชื่อมั่นคิดในใจว่าเสกแค่นี้จะขลังได้อย่างไรจึงได้เรียกอาจารย์จรูนมาแล้วบอกว่าน้องหลวงอาจารย์ท่านทำให้เขาออกเสียชื่อเสียแล้วดูตะกรุดนี่สิอะไรก็ไม่รู้ท่องนะโมยังไม่จบท่องคำเดียวแล้วยื่นให้เดี๋ยวจะลองเอาไปยิงดูท่านอาจารย์จรูนก็ห้ามทันทีว่าอย่ายิงนะอย่ายิงใครๆก็รู้ว่าอำนาจจิตของท่านอาจารย์ท่านเก่งขนาดไหนอย่าเอาไปลองดีกว่า ท่านอาจารย์จรูนห้ามทันทีครับคุณผู้ฟัง ผู้ใหญ่เหวียนก็พูดต่อว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมยิงเองน้องตามมาผู้ใหญ่เหวียนเดินถือตะกรุดสายขาดเอวอันนั้นไปผูกไว้กับต้นไม้ข้างกำแพงวัดและชักปืนลูกโม่จุดสามแปดขนาดหกนัดที่พกติดตัวมาด้วยในวันนั้นหันกระบอกปืนไปที่ตะกรุดแล้วสับไกยิงทันทีแชะ แชะแชะ แชะแชะแชะ ปรากฏว่ากระสุนด้านทั้งหกนัดครับคุณผู้ฟังเมื่อหันกระบอกปืนขึ้นฟ้าแล้วยิงอีกครั้งคราวนี้กระสุนลั่นเสียงดังสนั่นทั้งหกนัดสิ้นเสียงปืนผู้ใหญ่เหวียนทิ้งปืนแล้วเกิดอาการคลุ้มคลั่ง